สวัสดีครับแผนกเครื่องมือแพทย์โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการใช้งานตัว Infusion Pump B Braun รุ่นใหม่นะครับ ตัวรุ่นใหม่ก็จะแตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับ ใหญ่กว่า แล้วก็ตัวหิ้วก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ pole clamp นะครับ pole clamp ก็จะเปลี่ยนไป นะครับ วิธีการถอด pole clamp นะครับ ก็จะกดตรงนี้นะครับ กดแล้วดึงลงมา เวลาใส่ ให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็ดัน ใช้งานได้นะครับ แล้วก็เวลาล็อกนะครับ เวลาล็อกเสา แต่ก่อนเรารุ่นเก่าเราจะขันอย่างเดียวใช่ไหมครับ รุ่นนี้ก็ขันได้ แต่ว่ามีเทคนิคที่ดีกว่านี้ก็คือ พอขันไปแล้วเราทำเขี้ยวอย่างนี้ กดล็อกนะครับ แล้วดึงเข้าหาตัว มันจะยืดได้เลยนะครับ เวลาใส่นะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ แล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็ช่วยขันมันนิดนึงให้มันล็อกให้แน่น นะครับ โอเค ส่วนเรื่องการซ้อนเครื่องนะครับ e v a l รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ซ้อนด้วยกันไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลาซ้อนก็เหมือนกันก็คือใส่ลงไปนะครับ ดันให้ลงดังแก๊สนะครับ นี่คือการซ้อนนะครับข้อแนะนำก็คือ clamp ต้องอยู่อันบนนะครับ เพื่อให้ balance น้ำหนักนะครับ ส่วนวิธีการถอด นะครับ แต่ก่อนเราจะกดสีเขียวนะครับ ตัวเก่าจะมีปุ่มสีเขียวอยู่ข้างล่าง เรากดตรงนี้เอา กดนะครับ แล้วก็ดันออกมา เสร็จแล้วนะครับ วิธีการซ้อน แล้วก็วิธีการถอดนะครับ ส่วน ข้อควรระวังบางท่านเอาเครื่องติดไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเวลาจะถอดเครื่องเรากดตรงนี้แล้วมันดึงไม่ขึ้น นะครับ ให้เรา ใช้ตรงนี้ดึงขึ้นมานะครับ แล้วใส่